สบายดีทานผู้ชมเมืม่อนี้ยูมีกับนุ่มนิ่มมาวันเกิดอลิซานาะลิซาก็เป็นอาเด็กสาวลิซายู่ใกล้เงินเนาะยูมีจังสบายดียูมียูมีกับนุ่มนิ่มมาวันเกิดลิซ่าเนาะมือนี้เนาะลิซ่าอายุจักปลีลิซายูเจ็ดปีแล้วเนาะ ลิซ่านี่เป็นเด็กน้อยที่นาฮักหลายเนาะแล้วก็เป็นน้าเด็กน้อยที่น่าสงสารหลายเนาะเพราะว่าพนมีแต่พอพนบูมีเมย์แล้วเด้อเมื่อนี้เด็กน้อยกูซึ้อ่าหลายที่สุดเลยมีไผ่แดมีไอทีมียูมีมีนมีมีลีน่ามีอาเจมีเก้ามีเก้าคนเลยเมื่อนี้เนาะเด็กน้อยหลายที่สุดเลย ลห,หลายที่สุดเลยนับกันเด้อแม่ยูมีนำกันเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนะอันนี้แมรน่พี่น้องอยู่ใกล้บ้านเนาะจะมาสิกหลายที่สุดเลยวมื่อนี้เนาะนุ่มน,น,นี่ก็ยูมีก็อยากกินเคก้กคือกันเมื่อน,นี้นะเค้กงามหลายเ้อทุกคนเนอะอุ้ยมวนเนาะความสุขมีความสุขหลาย อันนี้ของนุมนี่เอาให้นุมนี่เอาให้นุมนี่มอบให้ลิซ่าเดย์มันนี้ลิซ่าอายุปีแล้วเจ็เจ็ปีชดอ่ะเนาะจะมาแฮปปี้เบิร์ดเดย์ี๋ยวโมกคนตัวชียรตัวเจ๋เหรมันเหนียวยังไม่นั่งลงนังไม่นั่งลง พมงอ่องซ่าเนาะเพี้นี้ดีใจหลายเนาะลิซ่าดีใจหลายเนาะเพื่อนมีแต่พอเพิ่นบบมีเมเนาะเมของเราได้เสียแล้วเนาะเพราะว่าเพื่อนเป็นมากใครหลังเนาะ ่าสงสารหลายเนาะเมียของเรางามหลายเนาะทุกคน <Okay. S 1> แต่ว่ามือนี้ก็ทางหน้าเบาหน้าสาวเพิดกรมาให้กำลังใจลิซ่าเนะเาะนุ่มนิ่มพอมอยู่นีิพรพอม ลูกอันอน,นี้อันนี้นาหากไหลเป็นอธิษฐานลิส่าอธิษฐานอย่างเดียอธิษฐานอย่างเดียวลูกถอนใจใช่ต้อ,องถอนาจ ไม่ไหวพอบนเขื่อนพอได้ข่าว้นเนาะอันนี้เพ็่นก็มีหน้าสาวมีหลายๆคนมาให้กำลังใจเนาะอันนี้เป็นลิซ่างานวันเกิดลิซ่าเนาะพอวาลิซ่านี่เพื่อนเป็นลูกของคนมงเนาะคนมงทุกคนก็จะเห็นแหลยเนาะแบบเพื่อนก็จะมีลูกลานหลายเนาะแล้วก็มีพี่น้องเบใกล้เงินเคียงหลายคนเนาะ อันนี้ก็เป็น,ปนบรรยากาศอยู่บริเวณอ้อมแอบ,บนเหมือนนอนอในยามอ่ะค่อยคายามแรงเนาะ